ราคาเท่าไหร่บอกหน่อยได้ไหม ราคาเท่าไหร่ใครรู้บ้าง เหรียญ10 บาท รัชกาลที่ 9 กาญจนาภิเษกเหรียญเนี่ยนะคะ เขาก็ถ่ายถามกันว่ามีราคาเท่าไหร่กันแน่ เพราะว่าเท่าที่ทราบเห็นในหลายๆที่หลายๆช่องทางที่ผ่านมาก็ให้ราคากันสูงมากๆเลย ก็เลยไถ่ถามกันอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วก็ให้ราคากันเท่าไหร่นะคะ เหรียญ 10 บาทกาญจนาภิเษก
เหรียญ 10 บาทรัช ดาภิเษกของรัชกาลที่
รัชกาลที่ 9 พ.ศ.
9 พ.ศ.
2539
2539 ตอนนี้ก็ได้ราคาเท่าไหร่กันแน่ มีบางท่านก็บอกว่าให้ราคาสูงถึง 280,000 นะคะ บางคนก็บอก 200,000 กว่าก็พอ 200,000 กว่าก็เยอะแล้ว บางคนก็บอกว่า150,000ก็มี 150,000 ก็เรารับซื้อเหมือนกันนะคะบางเจ้าก็บอกไม่รับซื้อเลย ถ้าเผื่อเขาไม่รับซื้อเราก็ไม่รับซื้อเหมือนกันเนี่ยก็เลยงุนงง บางเจ้าคุณป้าคนดีนะก็บอกว่า เหรียญ10 บาทให้ไปเลย20 บาทนะคะเนี่ยเหรียญอย่างเงี้ยเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9รัชดาภิเษกเนี่ยนะคะ ด้านหลังเนี่ยนะคะเป็นรัชดาภิเษกเนี่ยนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แน่นะคะ แต่ที่รู้แน่ๆคือในเหรียญเขาตาขึ้นมาเนี่ยก็คือ10 บาทนะคะ บางคนเขาก็ไปซื้อมาแล้วในราคา 80,000 บาท แล้วก็รอว่าจังหวะเมื่อไหร่จะขายได้ในราคา 150,000 ก็คงรอต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็มาคุยกันแบบนี้ค่ะ JeezzyY นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ
ราคาเท่าไหร่บอกหน่อยได้ไหม ราคาเท่าไหร่ใครรู้บ้าง Thank you for watching me JeezzyY channel. Please subscribe, like and share. See me the next clip. Bye bye. Thank you so much. Bye bye.